สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเช้านี้ปรับครั้งที่หนึ่ง ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท สปอตโกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหกห้าจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปรับลดลงอยู่ที่ สิบแปดจุดหก เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหกห้าจุดห้าเจ็ดแปด ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองสี่ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ